ฮัลโหลแกว่าไง เออจริงเหรอ ถ้าแกยังไม่มีที่อยู่งั้น แกมาอยู่กับฉันก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวถ้าแกหางานได้เมื่อไหร่อ่ะแกค่อยย้ายออกก็ได้ จ้า ไว้เจอกันนะ นัด คุณจะว่าอะไรไหมอ่ะถ้าฉันอยากให้เพื่อนฉันมาอยู่กับเราสักพักหนึ่ง พอดีแกเข้ามาหางานยังไม่มีที่พัก เลยจะขอมาอยู่กับเราไปก่อน เดี๋ยวถ้าเขาหางานได้เขาจะย้ายออกไปเอง
เหมย เหมยก็รู้ว่าผมอะโลกส่วนตัวสูง แต่ถ้าเป็นเพื่อนเหมยและเหมยเอ่ยปากมาขนาดนี้อะ นัดก็ไม่ขัดใจอะไรหรอก แค่ กังวลนิดหน่อยอะ
แล้ว นัดกันวนอะไรเหรอ
อ๋อ กังวลว่าถ้าเวลาเรามีอะไรกันนะกลัวเขาจะได้ยิน
อะไรเนี่ย นัด คุณอยู่ไหมออกมานี่หน่อยนัด
มาแล้วมาแล้ว เออคุณมีอะไรหรือเปล่า
นี่ไงฝน เพื่อนเหมยที่จะมาพักกับเราอะ
สวัสดีนะ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ช่วงนี้ก็ขอรบกวนหน่อยนะ
ไม่ต้องเกรงใจนะทำตัวตามสบายเลยคิดซะว่าเป็นบ้านตัวเองอะ
ขอบคุณมากนะ เหมยฉันละอิจฉาแกจริงๆที่มีแฟนน่ารักแบบนี้อ่ะ
ไปเข้าบ้านกันเถอะเดี๋ยวฉันจะพาแกไปดูห้องด้วย
มา
มาเดี๋ยวเราช่วย
อืม ฝน นี่ก็เดือนกว่าแล้วนะยังไม่มีบริษัทไหนเรียกแกไปสัมภาษณ์งานเลยเหรอ
อืม แกก็รู้ว่างานสมัยนี้อะหายากจะตาย
แล้ว แกแน่ใจเหรอว่าแกยื่นใบสมัครมากพออะ ฉันไม่เห็นว่าแกจะไปสมัครงานที่ไหนเลยนะ วันๆก็อยู่แต่บ้าน ดูแต่ทีวีอะ
แก ฉันก็ยื่นใบสมัครออนไลน์ไปไง นี่แกคิดว่าฉันไม่อยากได้งานเหรอ
พอเถอะเหมย ใครไม่อยากได้งานไวๆล่ะคุณก็อย่าไปว่าฝนมันเลย
ขอบคุณมากนะนัทที่เข้าใจฉันอะ
นี่คุณคิดว่าฉันหาเรื่องฝนงั้นเหรอ
เหมย คุณก็อย่าพานไปทั่วสิ ผมอ่ะพูดด้วยเหตุผลนะ
แปลว่าฉันไม่มีเหตุผลนะสิ งั้น เชิญคนมีเหตุผลคุยกันเองก็แล้วกัน
เออเหมย เหมยเดี๋ยวก่อนสิคุณ
พอเถอะนะ เหมยเขาคงเกลียดฉันมากๆอ่ะ คงเป็นเพราะว่าฉันมาอยู่ที่นี่นานเกินไป เขาเลยไม่ชอบฉันอ่ะ
ฝน คุณอย่าคิดมากไปเลยนะ อาจจะเป็นเพราะเหมยเขาอารมณ์เสียน่ะ
ขอบคุณคุณมากนะนะ ที่เข้าใจความรู้สึกของฉันอะ
นัดฉันต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัดน่ะ ต้องค้างคืนด้วย ฉันฝากคุณดูแลฝนด้วยนะ
โอเค ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ทางเนี้ยผมจัดการเอง
ขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวจะรีบไปรีบกลับ อ่ะฝน ฉันต้องไปทำธุระที่ต่างจังหวัดน่ะ ฉันฝากแกดูแลบ้านแล้วก็ดูแลนัดให้ฉันด้วยนะ
ได้จ้ะฉันจะดูแลเป็นอย่างดีเลย
งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ ไปก่อนนะ
เดินทางปลอดภัยนะ
ทำอะไรอยู่เหรอ
ทำงานนะ
อืม ทำงานเหนื่อยๆอ่ะพักกินนี่ก่อนสิ
นี่คุณทำเองเหรอ
ใช่ อันนี้อะไรหรอ
เป็นงานที่รับมาใหม่มา
นัด ฉันเห็นว่าคุณเหนื่อยๆอ่ะ วันนี้ก็เลยลองพาคุณมาเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้างเป็นยังไงร้านนี้โอเคไหม
ก็โอเคอยู่นะ ขอบคุณคุณมากนะ เออ นี่ คุณดื่มเหล้าด้วยเหรอ ปกติอ่ะผมไม่ดื่มเหล้าอยู่แล้วอ่ะ ดื่มไม่ค่อยเป็นด้วย แล้วก็คออ่อนมากด้วยอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้อะฉันจะดื่มเป็นเพื่อนคุณเอง คุณก็ไม่ต้องดื่มมากสิ มาชนแก้ว นัด นี่คุณเมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เมา
ฉันว่าคุณเริ่มเมาแล้วนะ ไปเรากลับบ้านกันเถอะ
เดี๋ยวดื่มสักแก้วไหม
ไม่เป็นไรพอแล้ววันเนี้ยเดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ไปเดี๋ยวฉันพาคุณกลับบ้านนะ ฉันช่วย
นัท นัทฉันกลับมาแล้ว อยู่บ้านหรือเปล่า ฝน ทำไมไม่มีใครอยู่บ้านเลย หรือว่านัทจะอยู่บนห้อง นัท ฝน
เหมย
นี่พวกแกทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงอะ
เหมยเดี๋ยวฟังผมอธิบายก่อนนะ
ภาพมันชัดขนาดนี้แล้วอะยังจะมาอธิบายอะไรอีก
ฝน นี่มันเกิดอะไรขึ้นแน่
นัด ก็เมื่อคืนน่ะหลังที่คุณบอกรักฉันเสร็จแล้วอ่ะหลังจากนั้นน่ะเราก็มีอะไรกันไงคะ
ฝน แกนี่มันงูพิษชัดๆเลี้ยงไม่เชื่อง ฉันอุตส่าห์เห็นว่าแกลำบากฉันก็เลยช่วย แต่ทำไมแกทำอย่างนี้กับฉัน
ฉันทำอะไร แฟนแกต่างหากที่เป็นคนมีอะไรกับฉัน เขาอะคงจะเบื่อน้ำพริกถ้วยเก่าอย่างแกแล้วละมั้ง
ฝน นี่คุณ
หรือไม่จริงคะ นี่ นัดจำอะไรไม่ได้เลยเหรอ
พอเลิกเถียงกันได้แล้ว เชิญพวกแกไปอยู่ด้วยกันเถอะนะ แค่ผัวชั่วๆคนเดียว ฉันไม่เสียอะไรหรอก คิดซะว่าฉันทำบุญทำทานให้หมามันกินก็แล้วกัน อ๋อ แล้วอย่าหวังว่าจะมาชกมือเปิกนะ สมบัติทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน แม้แต่เงินในบัญชี ก็เป็นชื่อฉันทั้งหมด เพราะว่าฉันกับนัทอะ เราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน เชิญแกเอานัทไปเลี้ยงด้วยก็แล้วกัน แล้วก็รีบเก็บเข้าของ ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะแจ้งตำรวจ ข้อหาบุกรุก ไป ไปสิ